สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเรื่องเล่าเช้านี้นะคะเช้าวันศุกร์ที่2พฤศจิกายน 2555 ค่ะวันนี้แรม3ค่ำเดือน11ปีมะโรงค่ะ
กำลังจะ6 นาฬิกาครับตื่นมาพบกันเหมือนเช่นเคยกับเรื่องเล่าเช้านี้วันนี้วันศุกร์อีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นสำหรับเรื่องเล่าเช้านี้ก็คือ
ค่ะ สุขหันษา
นะครับมีข่าวสารมากมายที่มีความคืบหน้าจะรายงานหรือว่าแจ้งกับท่านผู้ชมนะครับวันนี้เราเริ่มต้น เมื่อวานนี้ เนี่ยนะครับเวลา 17 นาฬิกาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จออกณห้องประชุมสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ชั้น 14 อาคารเฉลิมพระเกียรติโรงพยาบาลศิริราช พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรี นำคณะรัฐมนตรีที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งใหม่จำนวน 23 คน เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายสัตย์ปฏิญาณก่อนเข้ารับหน้าที่ โดยนายกรัฐมนตรีเป็นผู้กล่าวนำถวายสัตย์ปฏิญาณ
ความว่าจะจงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์และจะปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตเพื่อประโยชน์ของประเทศและประชาชนทั้งจะรักษาไว้และจะปฏิบัติตามซึ่งรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยทุกประการค่ะ หลังจากที่เข้าเฝ้าถวายปฏิญาณตนแล้วนะคะนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีได้เดินทางกลับในเวลา 17:10 น.ค่ะ
รัฐมนตรี ที่ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งจำนวน 23 คนเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทเพื่อถวายสัตย์ปฏิญาณก่อนเข้ารับหน้าที่ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพุทธเจ้า นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร ขอถวายสัตย์ปฏิญาณว่า ข้าพุทธเจ้า จะจงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์ และจะปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต เพื่อประโยชน์ของประเทศและประชาชน ทั้งจะรักษาไว้และปฏิบัติตาม ซึ่งรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยทุกประการ
ซึ่งรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยทุกประการ ก็เป็นนั้นว่าคณะรัฐมนตรีชุดใหม่ 23 คน สมบูรณ์นะครับในการเข้ารับหน้าที่และวันนี้ 9 นาฬิกาก็จะมีการประชุมครม.นัดแรก
ใช่
ของรัฐบาลปู3อาจจะเรียกว่าอย่างนั้นเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ส่วนบรรยากาศที่โรงพยาบาลศิริราชเมื่อวานนี้ประชาชนทุกหมู่เหล่ายังคงเดินทางไปถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถกันตลอดทั้งวัน
นำสิ่งของนำแจกันดอกไม้ไปทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายด้วยนะคะเพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีค่ะและตั้งจิตอธิษฐานให้ทรงมีพระพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรงนะคะ
ครับท่านผู้ชมครับ ก่อนที่จะเข้าเฝ้าถวายสัตย์ปฏิญาณก่อนรับหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญนั้นก็ปรากฏว่าบรรยากาศที่ทำเนียบรัฐบาลเมื่อวานนี้ รัฐมนตรีที่เพิ่งจะได้รับการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งและเตรียมจะเข้าเฝ้าก็ไปรวมตัวกันก่อนที่ทำเนียบรัฐบาลจะที่เห็นในภาพเนี่ยนะครับ
ค่ะ
คนแรกที่เดินทางไปถึงเนี่ยก็คือ
พลเอกพรินทร์สุวรรณทัศน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมค่ะมาตั้งแต่เที่ยงจริงๆแล้วนัดหมายกันเนี่ยบ่าย 2:30 นนะคะ
นะฮะ นั่นแหละครับจากนั้นนะครับนายกรัฐมนตรีก็เดินนำลงมาจากตึกไทยคู่ฟ้ามาถ่ายรูปหมู่ร่วมกัน ก่อนที่จะแยกย้ายกันขึ้นรถตู้ที่จัดเตรียมมาไว้ออกจากทำเนียบรัฐบาลมุ่งหน้าไปที่โรงพยาบาลศิริราชเพื่อเข้าเฝ้าถวายสัตย์ปฏิญาณ นี่แหละฮะ อย่างที่ย้ำไปนะครับว่าวันนี้นะครับการประชุมคณะรัฐมนตรีจะเกิดขึ้นเวลา 9 นาฬิกาซึ่งเป็นการประชุมครั้งแรกของครม.ชุดปู3หรือยิ่งลักษณ์3เนี่ยนะฮะ โดยที่คาดหมายว่าจะมีการแบ่งงานในตำแหน่งหน้าที่ของรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ซึ่งเปลี่ยนเป็นส่วนใหญ่เนี่ยนะครับ คุณปลอดประสบรัศวดีเป็นคนเปิดเผยนะฮะว่าคงมีการแบ่งงานกันในครม.วันนี้
ใช่ค่ะคุณปลอดประสบบอกว่าครม.นัดพิเศษวันนี้นายกจะแบ่งงานให้รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะตัวคุณปลอดประสบเนี่ยเชื่อว่าตัวเองเนี่ยจะได้รับมอบหมายให้ดูแลเรื่องการบริหารจัดการน้ำและสิ่งแวดล้อม
รัฐมนตรีที่ยังเป็นประเด็นให้ถูกจับจ้องก็เห็นจะเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีคุณวราเทพรัตนากรจากกำแพงเพชรเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เมื่อวานนี้ก็เป็นนั้นว่าสว24 คนนำโดยคุณประสานมฤคพิทักษ์สวสรรหา ไปยื่นเรื่องถึงประธานวุฒิสภานิคมไวรัสพาณิชย์ เพื่อให้ประธานวุฒิสภานั้นส่งเรื่องต่อไปให้ศาลรัฐธรรมนูญ วินิจฉัยสถานะความเป็นรัฐมนตรี โดยอ้างอิงถึงรัฐธรรมนูญที่ระบุเกี่ยวกับการที่คุณวราเทพยังไม่ได้พ้นโทษจำคุกในคดีหวยบนดิน คือยังไม่ครบ 5 ปี ถึงแม้ว่าคุณวราเทพจะยืนยันก่อนหน้าว่าไม่ได้มีการเข้าไปจำคุกจริงๆเพราะว่าเป็นโทษรอลงอาญาก็ตามทีเนี่ยนะฮะ ตัวคุณวราเทพเมื่อวานนี้บอกนะครับว่า ถ้าศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาก็คงต้องส่งให้ผู้ที่เกี่ยวข้องไปว่ากันต่อไปตอนนี้ก็จะไม่ทำอะไร นะครับ คุณวราเทพเจ้าตัวเนี่ยบอกว่าไม่กังวลเพราะขั้นตอนในรัฐธรรมนูญเนี่ยเขียนเอาไว้ชัดเจน ลองไปฟังเสียงดูนะครับ
ที่กรอกคุณสมบัติอย่างตัวผมเนี่ยเราก็ยืนยันในตัวเองนะครับเพราะว่าเราทราบดีว่า ประเด็นที่เกี่ยวข้องกับเราเนี่ยเป็นประเด็นที่ไม่ขัดต่อรัฐธรรมนูญเนื่องจากว่าผมเองเนี่ยทราบว่าประเด็นนี้อาจจะนำไปสู่ประเด็นที่จะถูกวิพากษ์วิจารณ์หรือนำไปสู่ประเด็นที่จะมีข้อสงสัยนั้นเพื่อความบริสุทธิ์ใจก็ได้ แจ้งตั้งแต่วันกรอกไปสมัครอยู่แล้วเพื่อให้ทางท่านเลขาธิการคณะรัฐมนตรีเนี่ยได้นำไปหารือเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องก่อนที่จะเสนอชื่อ
ก็พร้อมที่จะทำหน้าที่หรือเปล่าหรือว่าจะรอให้
ก็ดูจากรัฐธรรมนูญทุกอย่างก็ยังไม่มีปัญหาที่จะต้องมาเป็นอุปสรรคในการทำ
นี่แหละฮะ นายกรัฐมนตรีก็เช่นเดียวกันนะครับคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรเมื่อวานนี้ก็บอกนะครับว่าตอนที่ดำเนินการนั้นเจ้าหน้าที่ตรวจสอบแล้วไม่ได้มีการทักท้วงใดๆก็ว่ากันไปตามขั้นตอน ก็ นี่แหละฮะ ขณะเดียวกันเนี่ยนะฮะการแบ่งงานที่เป็นที่จับตาดูก็คือรัฐมนตรีท่านใดจะได้กำกับดูแลการแก้ปัญหาสถานการณ์ใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้
ค่ะ
ซึ่งเดิมเนี่ยพลเอกยุทธศักดิ์ศศิประภา พ้นจากรองนายกรัฐมนตรีไปแล้วเป็นผู้ดูแลเนี่ยนะครับ เมื่อวานนี้ก็มีคำยืนยันจากรองนายกรัฐมนตรีเฉลิมอยู่บำรุงกรณีที่ผู้บัญชาการทหารบกพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาแสดงความเป็นห่วงตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรีซึ่งไม่มีใครรับผิดชอบปัญหาความไม่สงบในภาคใต้ ความจริงผบ.ทบ.ท่านบอกกันจะมองว่าก็ต้องดู
ค่ะ
ว่าใครจะมากำกับดูแลเนี่ยนะฮะ โดยที่คุณเฉลิมบอกว่าเป็นอำนาจของนายกรัฐมนตรีที่ได้จัดสรรตำแหน่งลงตัวแล้ว คงไม่ต้องมีรองนายกดูแลงานด้านความมั่นคงเพราะประเทศมั่นคงอยู่แล้ว ฝ่ายการเมืองไม่ควรจะเข้าไปยุ่งเพราะทหารกำลังแก้ไขปัญหาได้ดี โดยเฉพาะพลอากาศเอกสุกำพลสุวรรณทัศน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมดูแล และก็มีนายกรัฐมนตรีกำกับ เชื่อว่าการประสานงานก็จะไม่มีปัญหาก็เหมือนว่าคุณเฉลิมได้รับทราบแล้วว่า พลอากาศเอกสุกำพลจะเป็นผู้ดูแลในฐานะรัฐมนตรีกลาโหมและก็รายงานตรงต่อนายกรัฐมนตรีหรืออย่างไรเนี่ยนะฮะ
คุณเฉลิมบอกด้วยนะคะบอกว่าผมเนี่ยคงไม่ดูแลเรื่องภาคใต้เพราะว่าไม่เหมาะไม่มีความรู้ความสามารถเพียงพองานที่ผมดูแลเรื่องยาเสพติดเรื่องปราบปรามยาเสพติดเนี่ยมีมากพออยู่แล้วถ้ามากกว่านี้จะทำไม่ไหวผมบอกนายกรัฐมนตรีแล้วว่าไม่พร้อมจะดูแลปัญหาในจังหวัดชายแดนภาคใต้อะไรที่ไม่ถนัดผมก็บอกท่านว่าไม่พร้อมไม่เกี่ยวกับการที่ไม่ได้ตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยคุณเฉลิมว่าอย่างนี้นะคะ
ขณะที่ครม.ชุดใหม่ประชุมครม.นัดแรกวันนี้
ค่ะ
อีกไม่กี่วันข้างหน้าพรรคการเมืองฝ่ายค้านก็จะยื่นญัตติเพื่อขออภิปรายไม่ไว้วางใจคณะรัฐมนตรีซึ่งยังไม่ชัดเจนนะครับว่าตกลงจะเป็นทั้งคณะหรือว่าจะเป็นรายบุคคล แต่แนวโน้มถ้ามีนายกรัฐมนตรีด้วยก็อาจจะเป็นทั้งคณะเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เมื่อวานนี้ นักข่าวถามนายกรัฐมนตรีเรื่อง มีรายงานก่อนหน้านี้ในทำนองจากพรรคฝ่ายค้านตั้งข้อสังเกตว่า นายกรัฐมนตรีจะหลบเลี่ยงการเข้าไปนั่งในห้องประชุมสภาวันอภิปรายไม่ไว้วางใจ โดยอ้างอิงภารกิจที่ติดอยู่ต่างประเทศหรือในประเทศในช่วงนั้นก็ตามทีหรือไม่ประการใด โดยเฉพาะที่นักข่าวถามว่าท่านพร้อมไหม นายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ใช้คำตอบว่าพร้อมค่ะ
ค่ะเป็นไปตามระบอบประชาธิปไตยฝ่ายค้านก็มีหน้าที่ในการตรวจสอบการทำงานของรัฐบาลพร้อมที่จะให้ข้อมูลอยู่แล้วท่านนายกว่าอย่างนั้นนะคะต่อข้อถามที่คุณสรยุทธ์บอกไปว่ามีการมองว่านายกออกตัวแรงโดยจะไม่อยู่ในวันที่ฝ่ายค้านจะอภิปรายนายกรัฐมนตรีตอบคำถามนี้ว่ายังไม่ได้บอกเลยแต่ขอเรียนว่าภารกิจบางอย่างเนี่ยต้องขอความเห็นใจไม่ได้บอกว่าจะมาหลบเลี่ยงภารกิจต่างๆในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเนี่ยถ้ามีการประชุมพหุภาคีในต่างประเทศกำหนดเอาไว้ล่วงหน้าอยู่แล้วและนายกรัฐมนตรีก็ยกตัวอย่างบอกอย่างประชุมอาเซียนเนี่ยจะเลื่อนได้ยังไงอันนี้เนี่ยเป็นผลประโยชน์ของประเทศที่จำเป็นต้องไปแต่จะพยายามบริหารจัดการในช่วงที่มีอยู่ให้เต็มที่ไม่ได้เลี่ยงนะคะ
นี่แหละฮะ ความจริงมันจะมีอีกญัตติหนึ่งนะฮะ นอกจากญัตติไม่ไว้วางใจของพรรคการเมืองฝ่ายค้าน พูดถึงญัตติไม่ไว้วางใจเนี่ยพูดถึงคุณอภิสิทธิ์สักนิดหนึ่งก่อนเนี่ยนะฮะ